ดีครับ
ครับ
สวัสดีครับตามาทำอะไรครับวันนี้
เนี่ยไปเห็นฟืนเนี่ยเลยเอาไปทำเสียบไฟ
อ๋อแล้วมันเป็นหนามไหมครับ
<laughs> ขับไปหนาม
อู้ตายตาจะมี อันนี้หนามอะไรครับเนี่ย
โอ้ ที่มาน
อู้ตายทำไมจะเห็นมันไม่มีหนาม
ไม่เป็นไรดอกครับถ้าจะจุดไม่ได้เดี๋ยวมันควรเดี๋ยวสามีสารผิด
นี่ ตาไปทำอะไรนอนเนี่ยไป
เอาไปทำเสียบฟืนเสียบไฟนะเสียบไฟหุงเขาอะไร
อ๋อ ไอ้ หุงข้าวเนี่ยไม่ใช่ตาบ้านตาไม่ใช่แก๊สเนี่ย
นะ ใช่ครับแต่ว่าอันนี้ไปเสียประหยัดหน่อย
ประหยัด เออเยี่ยมเลย ตาชื่ออะไรเนาะ
ตลอดครับ
ตลอดบ้านอะไรครับ
น้องสนูนี่ครับ
อ๋อสโน
นนที่ยิงน้องสนูตรง
เอามากูเดี๋ยวมาไงครับเนี่ยเดี๋ยวกลับไง
รถสายเข็นรถเข็นครับ
นี่เดี๋ยวผมช่วยตาครับ
ครับ
เดี๋ยวผมช่วยตาทำยังไงบ้างครับตานี่เนาะ อันนี้มาช่วย
มีดไม่ได้ถู
คนเฒ่าครับมาทำ
เนี่ยผมก็มาดูนานี่ด้วยครับนาอยู่
นาเป็นไรครับ
มันไม่เป็นไรผมมาปลูกต้นมะขาม สะเดาไอ้โอมเนี่ยนะ
อ๋อแล้ว นาแรงแล้วมันจะรอดไหมครับตา
ไม่ตายแล้วครับ ผมไปด่วนไอ้หันไว้ผมไอ้ตอนไว้ผม ให้มันสุกมาให้มันสุก
ตรงไหนครับเนี่ยจะช่วยตา
พอแล้วครับพอแล้วพอแล้วครับ พอแล้วครับ เดี๋ยวจะฝัดมือ
เดี๋ยวอันนี้เนาะ
ครับ โอ้ก็เล่นก็มาไม่มีงานครับ
<laughs>
ตาหลอด
โอ้อยู่บ้านผมก็มาหาของเก่าของงานนี่แหละครับ
หากิจกรรมทำเนาะตาครับ
นี่
ครับ
ออกกำลังกายครับ
<laughs>
ครับ
ถ้าอยู่นิ่งๆไม่ดีแล้วครับ
ครับ
เดี๋ยวไอ้พวกเดี๋ยวโรคจะถามหาต้องออกกำลังกาย
เหมือนอาจารย์คงซักนี่แหละครับ
<laughs> ต้องหาอะไรทำครับ
ผมว่า
ต้องรีอันนั้นสั้นๆไหมครับ
เป็นไรเราใส่มันใส่ยังไงก็ได้ครับ
อย่างนี้เนี่ย
เห็นมันเชิงที่ได้นั่นนะเห็นเขามาทำใหม่ ทิ้งไรประโยชน์
นี่นะครับ เป็นศิ
มันแห้งหรือไม่แห้งดีครับไอแบบ
แห้งหน่อยมันก็ดีครับแต่ว่าหมดมันจะลงครับนี่
ษย์เก่าแม่โจ้นะครับอันนี้
อ๋อต้องรีบเอาไปใช้เนาะหมด
ไฟละเองเลย อันหันไปเที่ยวไฟละนิดหน่อย
แม่โจ แม่โจของเรา
ทำไมมีดเบรกให้คมเนาะ
มีดไม่ได้รับหรอกครับมันมา ดูนาเฉยๆกันเลย
เมื่อกี้ใครเลี้ยงงัวนะผมไปนั่งคุยกับนี่
โอ้เล็กน้อยลูกหลานนั่นเลยครับ
เอาต้องรีดดีไหมครับเนี่ย
พอแล้วครับพอแล้วครับไม่ต้องรีหรอกพอแล้วครับ
เอาอีกสักอัน
อยู่ของ
เอ๊ะ ทำไมหนามไม่มี
ธรรมดาเลยครับนี่เขาตัดจากนี้เขาไปทำถ่านครับ
ฮะอ๋อ
เขาตัดไปทำถ่านก่อนนี่
นี่
ครับเลยเห็นเขาทิ้งไว้เลย
อ๋อเอานี่ไปทำฐานเลยเนี่ย
ครับทำถ่านที่เขาเผากันนี่นะ
ผู้พิมาน แล้วไอ้แบบนี้เอาใช่ไหมครับ ต้องรีดใช่ไหม
ก็เอาหมดแล้ว
เอาทำไมไม่เดี๋ยวผมถามว่า
ไหมครับ
ทำไมไม่เห็นค่อยมีหนามเหรอ
เนี่ยต้นมันเท่าแล้วครับ
โอ้ตรงมันเถา ต้นเท้าไม่ค่อยมีหนาม
ครับนี่มี
แต่ไม่ค่อยมีหนามจริงครับ
รถมันแบบมันต้นเก่าเลย
มีอยู่นิดหน่อย
มีนิดหน่อยธรรมดา
เนาะโอ้โทษตา
ครับ โอ้ยผมก็เที่ยวไปแล้ว ไม่มีงานผมก็ไปเที่ยวหาของเก่าลำบ้านนะครับหมู่บ้านน้ำมันโน่นสูงไปทั่วเลย
นี่ เราลุงรับซื้อกันไหนยังไง
รับต้องหาซื้อลำหมู่บ้านนี่ครับ
เนี่ย
ซื้อเป็นคอมเป็นโทรทัศน์พัดลมตู้เย็นนี่นะครับ ครับ
เอ้า เรา ลุงได้ถึงไหมเนี่ย
พอได้ใช้แล้วครับ
เรา โทรทัศน์รับเครื่องจักบาท
50ครับ
50 บาท
ครับ
เราตาได้ไปขายไง
ก็ขาย80เลย
ขาย80 บาทได้30 บาท
ครับ
เอาไปขายกันไหนอยู่กัน
เนี่ยเขามีคนมารับซื้อเลยครับ
รับซื้อกันไหนครับ
อืม
ก็บ้านบอกผมนี่แหละครับ
คนก็อื่นมาเนี่ย
ครับคนพุทธแถวพุทธสงฆ์แถวอะไรนู่นบุรีรัมย์มาทั่ว
อ๋อ
อืม
เลย
รับซื้อ
ครับเป็นคอมกันผมก็ซื้อตัวขอเจ้าคอมไอ้แบบคอมปิ้นน่ะเขาเรียกปิ้นคอมปิ้นน่ะ
เครื่องปิ้น
เครื่องปิ้นก็
ครับ
ขายรับใช่ไหม
ครับรับดีครับร้อยอันละร้อยเลยครับ
เครื่องละร้อยเลย
คอมสารนั้น50 บาทมันจะเป็นจอมันต่างหาก จะเป็นจอหน่อยๆมันก็มีซื้อได้ทุกระบบเลยครับต้องเห็นของก่อน
อืม อืม
ลุงหลอดรับซื้อของเก่าดา
ครับ
ไอ้จอเผื่อผมจะโฆษณาให้ เดี๋ยวเขาเห็นกันเต็มเลยครับ <laughs> เขา จอทีวีเครื่องละร้อยเนี่ย
เครื่อง50 บาทครับ
โอ้ทีวีใหญ่ๆน่ะทำไมถูกแต่
ใหญ่มันทำมันก็ดูต้องดูของเขาก่อนเลยครับมันแบบ เองจะไปให้เลยมันไม่รู้เรื่องแล้วครับ
ถ้ามันพังแล้วก็คือนั่นแหละ
คือมันของมันเสียแล้วก็ไปอย่างหนึ่งราคาหนึ่งไง
ดีกว่าทิ้งขยะเฉย
ไม่พูดถึงนี่ ของเสียใช่ไหมครับตาเนี่ย
เพื่อซื้อของเสีย
ๆใช่พูดถึงของเสียพ่อ
อ๋อ
ถ้ามันไม่เสียก็ซื้อได้ดีอยู่ครับมัน บางคนก็เป็นจอแบนเหมือนกันแน่นอนที่นี่เขาก็มีถ้ามัน
อืม
อ๋อ
เสียมันจอแตกเขาเองก็ซื้อต่ำลงแต่จอดีก็หลาย
แล้วไอ้ตัวเครื่องปิ้นก็ทะเลลอยนึงแต่ว่าข้างใน
ก็พอจะ ครับ
ตารู้ไหมข้างในเขามันมีอะไรมันมีทองคำอยู่เนี่ย
ก็อยู่ในนั้นเลยครับ
ตารู้ไหมเนี่ย
ครับ
ผมเห็นเขาดูทีวีมันไปเขาไปหลอมละลายมันจะได้ทองออกมา
ครับมัน
อืมมันเป็นพันเครื่องก็จะได้หรอพ่อ
เพราะงั้นเขาจะมาหาโทรศัพท์ที่เขามาประกาศเลขโทรศัพท์เขาก็เอาหมู่นี่เด็กเอาทองอะไร
อะไรนะ เออใช่ใช่ใช่อันนี้บางคนไม่รู้นี่เนี่ย
ครับ
บางทีก็เราคนที่เขาเอากำไรนี่เขาก็ไปหลอมละลายแล้วได้ทองคำเขาก็ได้หลายๆอ๋อแล้วก็
ถามว่า เขาจะมาซื้อยังสูงอยู่ มันชุดหนึ่งมันก็จะได้เราประมาณ200ของเขานั่นแหละ
อืม
ตาก็ได้กำไรสักร้อยหนึ่งเนาะ
ครับมันก็ต้องไปกันเลยครับ
เรื่องธรรมดาแล้วเนาะ
นั่นแหละ
โอเควันนี้ได้มารู้จักตาหลอดบ้านอะไรนะ
น้องสโหนครับ
น้องสโหนผม
หมูสามเนี่ย
เป็นครูอยู่ศรีธานีนะครับ
ครับ สีท่านี้โอ้ชื่ออะไรครับ
<laughs> อาจารย์คงซัก
อาจารย์โคง
พอผม
โบราณผมไปอยู่นั่นเลยครับ
ครับ อยู่ทั่วอำเภอเลยนิดหน่อยดีผมขับรถเล่นนะครับ
อ่าโอ้ละ
อยากมาดูชีวิตบ้านเองเป็นยังไงเด้งตอนนี้ช่วงเก็บเกี่ยวตาเด็กเขาเลยได้น้ำไหลไปเลย
เออ แล้วประมาณสัก20กว่าลูกครับ
20กว่าลูกเขาเรียกจะอุ่ม20กว่าลูกเนี่ย
ครับ มันไม่เต็มอุ้มดีถ้าอุ้มดีก็25มันก็แล้วแต่อุ้มใหญ่อุ้มเล็กเขานะครับ
อ๋อ มันจะประมาณจักกิโลจักกิโล
มันก็2 ตันกว่านี่แหละ
2 ตันอ๋อ2 ตันกับ2,000 กิโลกว่าเนาะ
ครับครับดีว่า
ขายหมดแล้วเนี่ย
ครับเมื่อแล้วมันไม่ได้ขายแล้วครับผมเอาไว้กินอย่างเดียว
ไปกินแล้วเอาไปทำพันธุ์ไหม
ก็ไว้ครับ
อ๋อไปทำพันธุ์
เอาไว้อยู่สำหรับ
ไปทำพันธุ์ที่นี่หน้าตาได้ยังไงหน้าตา
เนี่ยแถวนี้แหละครับเออนั่นแม่น้ำตรงเนี้ยคงเลย
โอ้อย่างดีแล้ววะนี่ผันน้ำเขาน้ำออกสบาย
ครับ ครับ น้ำเขาระบายเลยครับ
เอ๊ะได้ข่าวว่าตอนนั้นเขาเกี่ยวเขายากใช่ไหมที่น้ำมันไหล
ครับ ครับน้ำมันไหล
ก็ต้องลงทุนเขาเรียกอะไรมาลงแขกเอาผันน้ำออกใช่ไหม
มันอันนี้สูบใครสูบมันแล้วครับ
ละ อ๋อต้องตาสุมัยสุมัน
แบบใช่ ช่องปั่นอย่างนี้เขาก็มีระบายที่เทศบาลเขาเหมาน้ำเอาให้ ถึงเวลา
โอ้ขอบคุณมากเทศบาล
เขาจะมีโครงการเนาะ
วันนี้มารู้จักตาหลอด
ครับ
บ้านหนองสโน
ครับหมู่3นะครับ
หมู่ 3ด้วย <laughs> โฆษณา
<laughs>
ครับวันนี้ก็มาทักทาย
อ๋อ
ยินดีที่ได้รู้จักครับ <laughs> ขอบคุณตลอดครับสวัสดีครับ
อ่า ครับ